สบายดีเนาะ FC สุดๆุกคนเนาะสบ,บายดีเด้อเนาะมนี่ทั้งกองอากร์คอนเนลเขาเนาะเป็นตัวแทนทั้ง FC อยู่ทั้งต่างประเทศมามอบขอนมครับนุ่มและก็ซอยนะพี่น้องเนาะต่างหนะ้ทาทั้งขอบขั้วทั้งป่าอยู่ต่างประเทศเด้อเนาะทั้งในป่าท่องซีแต่ก็รุ่มนะท่มเปเนาะก็ไปผาเงินมาให้ หม Bold, ้อได้วาแจกขนมให้ทั้งเล็กน้อยนะครับนุ่มเนาะเติมทั้งสองคนชนะเอาหน้าพี่น้องมาขายฟีผากหนองสุกสุกสนเนาะคอยติดตามกนต้องแห้งกำลังใจได้เนาะก็มีจำน้อนึงเนาะเป็ปต้มม้วนเนาะในผู้ได้คนหน้อยเนาะตัวนี้เมนมาทางหฮองเฮียนผสมหวานซีตรอนได้พี่น้องเนาะจะนะฮะเสี่ยหองไปขุมน้องหนุกเขียนเนาะนเขียนเป็นเกลือกมาณดอยดอยกลัวเนาะขีผากหนองสุกสุกสนเนาะทั้งคู่คนกำลังจัดซ้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนกำลังจัดสรรอยู่เนี่ยเพ่ให้พี่ให้น้องไปบ้างบรรยากาศนะในการแจกขนมนในกันเดินพี่น้องเนาะและอีกคนหนึ่งก็ขอบใจทั้งเอฟซีทั้งต่างประเทศเนาะงคนเหล็กซอยเนาะผังนิมาให้เนาะสื่อขนมให้ทั้งนักเขียนเนาะนี่ขนมแต่ก็มีนุ่มเลยบรรยากาศเด้อเนาะกำลังกาแกมแจกเนาะใยายขนมให้ทั้งน้องนักเขียนมีขนมแต่ก็มีนุ่มเนาะนมเล็กแต่ซอยเนาะจะประมาณจะแกะได้นเน้าใบมาเนี่ย นี่ไม่หกแก๊สกับขนมอ,อีกแจกๆตรงใหญนได้ตงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะกำลังเลี้ยนแถวกำล e ังเลี้ยนแถวหาเคี่ยวเนาะจะได้ดีใจเหรอจะได้กินขนมกุ้งนมมือนเนาะเออดีใจเนาะมีประมาณประมาณหน่อยกลัวเห็นบมาณหน่อยกลัวเนาะเป็นเรื้อเครียนแต่ปอหนึ่งออหาเนาะเด้อพี่น้องเนาะ กำลังกาเกี่ยมจัดสรรสิยาให้ทั้งน้องนักเกียนเนาะจะพูดว่าไนแม่นว่าไงโอ้ oh, พูด <c oughs> <c oughs> ดีใ,ใจร้ายเนาะเสรีกินนมมาเนี่ยขนม <laughs> ยิ้มนายจี้ดีใจยิ้มนายจี้ขอบใจแม่เทานายจี้ขอบใจแน่เฮจไดรขอบใจนกนกน่ามมืเอเนาขอบใจแม่เทาหว่าเบิ้งขอบใจแม่เทาอยู่ทั้งทางประเทศนเนาะเฮจไ้ปาทิมีมาอีกเนาะปาิมีมาได้เดือดเด้อนี่เนาะ ทั้งเมเปาท่องซีกับดุงคำเปย์เด้ออยู่ต่างประเทศเนาะเป็นผ้าเงินมาไห่เนาะสื่อนุ่มกับขนมมันยายทาั้งนองๆนะขี้อ่นเด้อเนี่เนาะกำลังลถ่ถ่านาะนี่เลี้ยนแถวล่ถาท่านครูอาจารย์พนกำลังจัดสรรเนาะพอไรหนึ่งพอสองซื้อจะได้จ้ะซื้อเท่าสีใสเห็นของพอสองเนาะพอหนึ่งนี่เป็นวะนี่ นั่งพูนสุกเงียมในที่ <c oughs> ล่ะอนุบาลมาท่าไหี่ตอนไหนอนุบาลได่เติบไลวอนุบาลเนี่เนาะนอทันปะไดว่าชุดเท่ดวเมื่อสักทีเออเข้าหนึ่งแต่ก,ก็ยังสิมาเปลี่ยน,น

น่ไน่าันโมมาให้ดินม่จัเป,ป<ๆ>ยายนีที่ใครเห็นหรอทายคันตับมเนี่ย่อแจ่มโน่จะที่จะทายจะไหวทายผับหนิงพ่อแ <laughs> ใจแห้นาไมเหมนค้นิ่มเบิ้มุอนม้มนิ่มนิ่ม อยู uh, home, mm ่โฮมจกไม่ถ่ายหูบเลิกฝากคุณเนอะถ่ายคีิถยดีอ่ะถ่ายวิดีโอหายเลิกดใจแฮ ก,าาก้งไปถ่ายอยู่กป้นไปอยูู่กแป่หันมาแน่ทั้งขับหนี่ทั้งขับเกันไว้ย <c oughs> ่างหไปออก กจน้อยนึงไใจน้อยนึ่งเรือบุจักบุจักาเรือแล้วมัน่เยนอยโอ้ยใจใครเนาะบนเอร์ใครขาดคืออยู่

เยจ้าสิกเอาวันนั้นก่อรจัาวีดีวอไว้กับัดผาบเองอันนี้อ่าตัดผาบเองหน่อยเนาะ OK 呐。